สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็บรรยากาศนะคะก็มืดมืดฝนตกนะคะ ที่บ้านเรา เรามีพายุเข้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูใครที่มีพายุเข้าในเชียงตุงนะคะ ที่ไหนบ้างก็มีความเสียหายที่ยังไงบ้างก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ มาส่งกูก็กูก็นะคะเมื่อในฮัตติกัดตัวอ่อนกันตัวจอมหมู่บ้านเฮาค่ะ <laughs> หมู่บ้านจะติดเตียวลาเฮามันเสียหายสังพองเพราะไปคำเฮากาไตเตี้ยนหอยแสงไฟปั่นเจ้าปอค่ะเนาะว่ามันมีสังเสียหายมันเสียหายนี่ก็ได้ก็อ่อนกันกับตัวค่ะ พายุเข้าวันหนองเงินค่ะ หมู่หมอกเตียวลาเฮาก็บ่แตกแสงแตกหมดแตกหมด